ทำไมต้องทำเรื่องขอย้ายไปสาขารังสิตด้วย
ทำไมอ่ะ อ้อมผิดเหรอ ที่อ้อมอยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ที่ออมอยากย้ายไม่ได้อยากไปอยู่กับไอ้พงษ์เหรอ
ก็ มันกระจอกไง
ออม
ผลประกอบการของสาขานี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะ
ขอบคุณมากๆค่ะบอส พวกเราก็ทำเต็มที่ค่ะ
ถึงแม้ว่ายอดมันจะดีนะ แต่ก็มันยังสู้สาขารังสิตไม่ได้ เพราะถ้าคุณอยากเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ย คุณควรจะทำให้เท่ากับสาขารังสิตหรือมากกว่านั้นนะ
แสดงว่าสาขารังสิตมีการปรับเลื่อนตำแหน่งนะสิคะบอส
ใช่ คุณจุลพงษ์น่ะเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการสาขาแล้วนะ เขาน่ะจะมีรถประจำตำแหน่งนะ แล้วก็มีการปรับเลื่อนเงินเดือนด้วย คุณอยากได้ไหมล่ะ
พี่พงษ์ ถ้าออมยังประจำสาขานี้อยู่ ออมคงไม่ได้ตามเป้าหรอกค่ะ เออ
คุณออม คุณมีอะไรจะพูด คุณก็พูดมาเถอะ หรือจะมีอะไรเสนอแนะผมก็บอกมาได้เลยนะ
เออ หนูอยากจะขอย้ายไปที่สาขารังสิตค่ะ
คิดดีแล้วเหรอ แล้วเธอสองคนน่ะปรึกษากันหรือยัง
ออมอย่าเพิ่งไปมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไร จะคุยอะไร
ทำไมต้องทำเรื่องขอย้ายไปสาขารังสิตด้วย
ทำไมอ่ะ อ้อมผิดเหรอ ที่อ้อมอยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ออมไม่อยากตอกต่อย อยู่แบบนี้ไปวันๆหรอก
ใช่เหรอออมที่ออมอยากย้ายไม่ได้อยากไปอยู่กับไอ้พงษ์เหรอ
ทำไม ถ้าออมอยากจะไปอยู่กับพี่พงษ์จริงๆ แล้วพี่มิวจะทำไม
ออมออมพูดอย่างนี้ได้ยังไงเราเป็นแฟนกันนะเรายังไม่ได้เลิกกัน
งั้นเราก็เลิกกันซะสิ จริงๆ แล้ว เราก็คบกันมาตั้งสองสามปีแล้วนะพี่มิว พี่มิวมีรถขับหรือยัง ไม่ต้องมือหนึ่งหรอก เอามือสามมือสี่มือห้า มีปัญญาซื้อไหม อ๋อ ข้าวแกงจานละร้อยห้าสิบอ่ะ เคยซื้อกินหรือยัง ไม่เคย ทำไมรู้ไหม ก็ มันกระจอกไง
ออม ออมมาเริ่มต้นใหม่นะออม
ไปออม
ออมพี่เอามาโปได้ออม
ไปออม
ออม ออมออมอย่าไปเลยนะออม
ออมบอกให้ไปไง
ออ ออม
ออม ได้ข่าวว่าจะย้ายไปสาขารังสิตเหรอ
ใช่ เพราะที่นั่นน่ะ มีอนาคตที่สดใสกว่า และที่สำคัญนะ มีคนที่ฉันฝากชีวิตไว้ได้ รอฉันอยู่
อย่าบอกนะว่าเธอหมายถึงพี่พงษ์
ใช่
แต่เขาเจ้าชู้นะออม
เจ้าชู้แล้วยังไง ฉันมีดีพอที่จะเอาเขาอยู่ เฟิร์น ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดยังไงกับพี่มิว
ออม
ไม่ต้องกลัว เชิญเสวยสุขกับอนาคตเน่าๆได้ตามสบายเลยนะ ฉันไปแหละ
อะไรอะเฟิร์น
ก็งานไง ถามได้
วันนี้เรายังไม่มีอารมณ์ทำงาน เราจะลา
ไม่ได้ งานทั้งหมดนี้เป็นงานที่มิวกับออมทำร่วมกัน ถ้ามิวลาแล้วใครจะทำ
ไม่มีใครทำก็ช่างหัวมันสิ
เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
เราจะโดนไล่ออก มันก็เรื่องของเรา เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะ เราไม่ได้ชอบเธอ
หล่อตายนักแหละ คิดเหรอ ที่เฟิร์นเอางานมาให้ ที่เป็นห่วง เพราะว่าเฟิร์นชอบมิว คิดผิด ทั้งหมดที่เฟิร์นทำ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ได้ ถ้าไม่ทำก็ลาออกไป งานนี้เฟิร์นทำเอง กระจอกสมที่ออมพูดไว้ไม่มีผิด
ถึงไหนแล้วอะ ถามว่าถึงไหนแล้ว คุณโยลดา แน่ ยังไม่ตอบอีก ไม่ตอบใช่ไหม ได้ นี่แหละนี่แหละ
โอ๊ยเล่นอะไรเนี่ยฮะเล่นอะไรเล่นอะไร
ก็ไม่ยอมตอบเองอะ
ทำไมกลับมาเป็นคนแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ โดนคนไกลตัวดูถูกว่ากระจอก มันก็เจ็บแล้วนะ แต่พอมาโดนคนใกล้ตัวดูถูก มันเจ็บยิ่งกว่า
ยินดีด้วยนะที่คิดได้
ขอบใจ
ทำงานเถอะ
อืม ทำงานก็ได้
ชอบไหม
ชอบ แต่ชอบเฟิร์นมากกว่า
บ้า พูดอะไรอ่ะ
แล้วเฟิร์นล่ะ ชอบเราไหม
จนป่านนี้ยังต้องให้บอกอีกเหรอ
แล้วชอบปะล่ะ
ชอบ
แล้วทำไมตอนนั้นเฟิร์นบอกว่า
หล่อตายนักแหละ ทั้งหมดที่เฟิร์นทำ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ก็ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่
บอสโทรมา ฮัลโหลครับบอส อ๋อครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปครับ บอสโทรมาบอกว่ามีเรื่องด่วน
ผมยินดีด้วยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะบอส
ก็เรื่องของคุณทั้งสองคนนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะบอส
เออผมว่าที่บอสเรียกพวกเรามาด่วน ไม่น่าจะแค่เรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ผมมีเรื่องด่วนที่จะแจ้งคุณสองเรื่อง เรื่องแรก ยอดกำไรของสาขานี้ทะลุเป้า ยอดทะลุทะลวงมาก เป็นเพราะพวกคุณสองคน ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างดีมาก ดังนั้นเนี่ยผมจะตอบแทนผลงานของพวกคุณ โดยการเลื่อนตำแหน่งให้
ทั้งหมดเป็นเพราะจิรายุค่ะบอส
เพราะคุณนั่นแหละเฟิร์น
เพราะคุณนั่นแหละ
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน คุณจิรายุ ผมจะเลื่อนตำแหน่งคุณให้เป็นผู้จัดการสาขานี้
ขอบคุณครับบอส
ส่วนคุณนยรดา ถ้าคุณจะย้ายไปสาขาอื่นเพื่อกินตำแหน่งผู้จัดการก็ได้นะ
หนูขอไม่ย้าย หนูขอเป็นลูกน้องของจิรายุนะคะบอส
อ้าว ทำไมล่ะ มีทั้งรถประจำตำแหน่งแล้วก็ปรับเงินเดือนด้วยนะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นเห็นๆเลยนะยลดา
ชีวิตหนูไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะบอส
เอาเอา ทางก็ตามใจ
ขอบคุณค่ะบอส
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบอส
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะ มีการทุจริตกันที่สาขารังสิต และคนที่ทุจริตเนี่ย เป็นถึงผู้จัดการ ตอนเนี้ย คุณจุลพงษ์เนี่ยโดนไล่ออกแล้ว และก็ถูกดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์
แล้วออมเป็นไงบ้างครับบอส
มิว มิวดีใจไหมที่ออมมา ออมย้ายกลับมาที่สาขานี้แล้วนะ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
ออม ออมกลับมา พี่ไม่ติดขัดอะไรนะ แต่
แต่อะไรพี่มิว
แต่ถ้าจะกลับมาคืนดีกัน คงไม่มีทางอะ
ทำไมอ่ะพี่มิว ออมไม่ดีตรงไหน
ไม่ใช่ว่าออมไม่ดี แต่พี่กำลังจะแต่งงาน
กับใคร พี่มิวไม่ได้คบใครนี่ หรือว่า
ใช่ พี่กำลังจะแต่งงานกับเฟิร์น
พี่มิว
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
ขอบคุณนะออม ที่ดูถูกพี่แล้วก็ทิ้งพี่ไป ทำให้พี่ได้มีโอกาส
ไม่ห่าง
ได้เจอกับคนที่ใช่
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วัน
จำไว้นะคะ คนเราอย่ามองเห็นคุณค่าของคนรักแค่ตอนที่ตัวเองลำบาก แต่กลับผลักไสตอนที่ตัวเองเจอหนทางที่ดีกว่า คนรักกันควรก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ไม่ใช่ทิ้งคนหนึ่งไว้แล้วเดินไปคนเดียวนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน